วางเก้าอี้ลูก ก๊อกก๊อกก๊อกสิก๊อกก๊อกก๊อก ถอยมารอถอยมารอถอยมารอ ถอยมารอก่อนลูกก๊อกก๊อกก๊อก
เอามาถอดรองเท้ารอลูก
สวัสดีครับ
โดนยุงกัดแล้วค่ะเมื่อเช้าสดๆเลยค่ะ
มามือเลอะลูกจับข้างบน
ออตั้นมารอแล้วลูก
โอ้ยออตันชุดหล่อจังเลยลูก
ตั้นสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ยุงกัดแก้มเหมือนกัน
อ๋อ
กล้าระวังนะลูก
อ่ะไปเพื่อนเพื่อนมารอแล้วลูก
รองเท้าเก็บตรงไหนลูก
เอา
รองเท้าเก็บ
กันไกลกันไกลเก็บกันไกล ใจไปแล้วครับเก่งมากลูกบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ยุงกัดเสื้อ
ครับ